สวัสดีครับผมช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้านางฟ้า 240 คันนี้นะครับ ออกเดินทางจากบ้านมาเมื่อวานตอน 5 โมงเย็นนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงบุรีรัมย์ก็ 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ออกจากบุรีรัมย์มาถึงขนส่ง ตอนนี้ก็รถเข้ามาตรวจสภาพนะครับ มาตรวจคัสซีเลขเครื่องนะครับ แล้วก็พวก เรื่องเบรกเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามสไตล์การโอนรถเข้านะครับ คันนี้พี่ลูกค้าเขาจัดยอดไปแค่ 500,000 บาทนะครับ ที่เหลือเขาก็ออกส่วนต่างเองนะครับ คันนี้ก็จบไปในราคา 78 นะครับผม 78 นะครับ แล้วก็น้ำมันค่าเดินทางมาจังหวัด สุรินทร์นี้ก็คนละครึ่งนะครับ GPS สติกเกอร์เจ้าของรถเป็นคนออกเองนะครับ คือคนซื้อออกเอง ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าร็อคกี้คันนี้นะครับ ส่วนคันหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นพี่ๆติดตามไว้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปหลังส่งมอบกันครับ ก็จาก จังหวัดระนองนะครับ มาเป็นหนุ่มสุรินทร์นะครับ ขอให้พี่ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ